สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าค่ะ กับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ได้ผญาที่มีชื่อว่า แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะนี่คือสูตรของผู้ไทยแท้ๆ ก่อนขยายความมาฟังผญากันก่อนเลยค่ะ อ่านว่าแกงหน่อไม้สูตรผู้ไทยใส่หยังแหน่ คงได้แก่ปลาแดกกองเอาน้ำใส่ข้าวเบื่อ เมื่อเฮาต้มจืดแล้วน้ำยานางมาเทใส่ ตั้งไฟเดือดฮ้อนแล้วใส่แจวพร้อมพริกหลอ พริกหลอนี่บ่ต้องตำเนาะค่ะ ใส่เป็นหน่วยเลย พอเป็นสีอั่วยั่วสิหอมนัวเป็นตาสด อดใจรอพอสุกแล้วเตรียมพร้อมใส่เครื่องเคียง ฟังเบิ่งเสียงหม้อฮ้อน อบอวนหอมหวนหวน อย่าฟ้าวด่วนปรุงหม้อเติมด้วยส่วนผสม แนวว่าแกงหน่อไม้ชาวผู้ไทยใส่หลายอย่าง บ้างกะใส่ปูน้อย หอยพร้อมจิโปมนำ แมงหนางำปูน้อย หอยขมพองกุดจี มียอดผักหมากอูบ ดอกพร้อมกะหน่วยนำ แล้วกะนำผักจำพวก กลิ่นหอม ผักอีตู หมู่ผักหวาน หมากบวบ สมสัว คู่สู่แนว แล้วก็ลืมบ่ได้สูตรผู้ไทยผักสะแงะ แวะหาชิมแกงหน่อไม้ผู้ไทยแท้แม่นพี่เลอพี่น้องเอ่ย มาฟังขยายความจักหน่อยเนาะค่ะ กับสูตรแกงหน่อไม้ของผู้ไทย แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ เว้าถึงแกงหน่อไม้เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวลาวอีสาน อาจสิมีความแตกต่างกันไป ในเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาปรุงใส่ ส่วนสูตรของผู้ไทยแท้นั่นเพิ่นสินิยมใส่ผักเครื่องเคียงที่ให้กลิ่นหอม นิยมใส่ผักสะแงะ สิบ่นิยมใส่ผักอีตู ผักขาหรือผักชะอม นั่นก็เป็นสูตรแกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ ซึ่งถือว่าเป็นสูตรของชาวผู้ไทยแท้ ลักษณะพิเศษแกงหน่อไม้ของชาวผู้ไทยเพิ่นสินำเครื่องเคียงหรือว่าวัตถุดิบหลากหลายอย่างมาผสมกัน เว้าถึงแกงหน่อไม้ทั่วๆไปแบบลาวๆก็คือใส่น้ำยานางน้ำปลาแดก หน่อไม้ที่นำมาฝานหรือว่าทุบเอาไปต้มให้จืดแล้วพอน้ำเดือดหรือฟดแล้วเฮาก็ละลายน้ำข้าวเบื่อลงใส่ แล้วก็เตรียมผักเครื่องเคียงที่หลากหลายตามที่เฮามักเตรียมลงหม้อใส่ตามไปบ่ว่าสิเป็นหมากบวบหมากอื้อหรือว่ามะอูบของผู้ไทย บางท่านอาจสิใส่เห็ดต่างๆลงไปนำ แต่ว่าสูตรของผู้ไทยเพิ่นสิมักใส่หอยขมกับปูแมงต่างๆ อย่างเช่นแมงอีด แมงกุจี จิโปม แมงตับเต่า แมงเข็ม หรือว่าแมงต่างๆ หาได้ตามฤดูกาล ที่สำคัญก่อนปรุงหม้อที่สิขาดบ่ได้ก็คือใส่ผักหอม ชาวผู้ไทยเพิ่นสินิยมใส่ผักสะแงะ ถ้าใส่ผักสะแงะแล้วก็บ่ต้องใส่ผักขาชะอมหรือผักอีตู ผักเหล่านั้นสิไปกลบเกลื่อนกลิ่นหอมของผักสะแงะได้เฮาฟังเรื่องนี้แล้วก็ให้ข้อคิดเฮาคือกัน เรื่องของอาหารพื้นถิ่นของชาวผู้ไทยก็นับว่ามีภูมิปัญญาแฝงอยู่ นั่นก็คือมีความหลากหลายของสารอาหารนั่นเองก็ลองหาชิมกันได้เนาะค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ และเฮาสิได้อรรถรสของแกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะสูตรผู้ไทยแท้ว่าเป็นจังใด เอาละค่ะพญามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันก่อน แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะสูตรผู้ไทยแท้ๆ ติดตามฟังพญากันได้ไหมในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคน สวัสดีค่ะ